คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลานนะครับเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดี FC ฮานอย FC พอพารวยทุกท่านครับ FC เก่า FC ใหม่นะครับ พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคนะครับสลากกินแบ่ง รัฐบาลพื้นบ้านนะครับทั้งฮานอยและลาวพัฒนานะครับ พบกันวันนี้ในรอบของวันที่ 22 ตุลาคม 2564 นะครับ <coughs> อาทิตย์ที่ 3 แล้วของเดือนเนาะก็ใกล้จะสิ้นปีฤดูหนาวก็จะย่างเข้ามาแล้วนะครับ ก็รักษาสุขภาพเนาะ เรามาสรุปแนวทางของวันที่ 21 ที่ผ่านมาครับ ว่าแนวทางตัวเลขเป็นยังไงครับเบิ้ลมา ขนาดไหนนะครับใครเฮงใครปังเนาะมาติดตามกันนะครับ ในรอบของฮานอยเฉพาะกิจนะครับ บนมาเบิ้ลเลยนะฮะ899เลยโหหวยวันพระนะครับ899ก็ มาครับ99มาตัวตรงเลยนะครับมาตัวตรงๆนะครับ99นะครับ3เบิ้ลเลยนะเนี่ยวันนี้นะครับ99มาแล้วนะครับ <coughs> ลากมา15 15เราก็พลาดไปนะครับไม่ได้วาง15รอบฮานอยพิเศษรอบนี้กระจายครับ สาย7นี่แบบไม่ได้วางเลยวาง37เนาะ โอ้ดูพี่น้องดูนะครับ70 72นี่ไม่ได้วางเลยนะครับ เลขสูตรก็สำคัญนะฮะแอดย้ำทุกวันนะครับเลขสูตรนี่นะครับชื่นชอบก็จับได้เลยนะครับจับคู่ได้เลย นะครับ70ไม่มา72ก็ไม่มานะครับไม่มาตามนัด มาช่วงลาวปกตินะครับลาวรัฐบาลนะครับ ฮานอยรัฐบาลนะครับ <laughs> ไปถึงลาวละ รอบฮานอยรัฐบาลหรือที่เรียกกันมาฮานอยปกตินะครับ เบิ้ลมาครับสายเบิ้ล188นะครับ88ก็ ตรงๆเลยนะครับล่างมา42นะครับ42นะครับนั่งมา42 42ก็มาตัวตรงนะครับ42ตัวตรงเลยนะครับ ไม่ต้องกลับเลขให้ยุ่งยากเลยนะฮะ ถัดมาเป็นฮานอย VIP นะครับ บนมา692นะครับ692แล้วก็ ล่างมา66 66ก็ปังไปนะครับ อุ้ย อย่าลืมครับโทษครับเมื่อกี้โทษนี่ฮะนี่ฮะ42นะครับ42อยู่นี่นะโทษทีแหมข้ามวันไป ส่วน92มาตัวกลับนะครับ9229นะครับ9229เนาะ ก็ปังกันไปส่วน66ก็มาตัวตรงๆนะครับ สูตรเลขวันนี้ก็นอกตารางนี้ก็มาทุกวันนะครับแล้วก็มีเลขกำลังวันนะครับที่แอดมินแจกไปนะครับใช้ได้นะครับ ใช้ได้ทุกวันเลยนะฮะ FC ท่านไหนชื่นชอบหวยก็ แคปหน้าจอไปเซฟไปนะครับเอาไปประยุกต์ใช้กับ หวยแต่ละ หวยชื่นชอบนะครับแต่ละวันนะครับตรงอยู่นะฮะก็ค่อนข้างตรงนะครับ นะอย่าง ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคมานนอเฮงปังไปนะครับ สำหรับรอบของวันที่22นะครับเป็นวันศุกร์แห่งชาติอีกแล้วนะครับ ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ มาลุ้นมา ปังไปด้วยกันนะครับเบิ้ลวางมาให้เท่านี้นะฮะ อันนี้คือเบิ้ลตามสูตรนะครับ ส่วนที่ค่าเนี่ยเลขมีเลขสูงเลขต่ำสลับกันนะครับหวยวันศุกร์นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอนะครับ38น่าจะมานะครับ42นี่มาแล้วมาอีกได้นะ42เนี่ย วางทุกวันเลย42นะครับ45นะครับเมื่อวานนี้ มา72เนาะอันนี้จะอาจจะมา37ก็ได้67อะไรเงี้ยนะครับ78นะครับสายนี้นะครับ35นะครับ58 28นะครับ ชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้ครับ FC จะได้นำไปใช้ทันท่วงทีนะครับ สำหรับในกลุ่ม VIP เรานั้นแอดจะมีอีกชุดหนึ่งให้เนาะ จุดนอกตารางก็ มาทุกวันอยู่เฮงปังอยู่นะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบแนวทางนะครับ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกยอดวิวใน YouTube นะครับสำหรับ YouTube พอพารวยก็ยังดำเนินการไปเหมือนเดิมทุกวันนะครับขอบคุณทุกท่าน ขอให้รักษาสุขภาพนะครับ FC ทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์นะครับเฮงๆปังๆสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ